นายแพทย์แองเจลิกโคออสซี่ประธานสมาคมการแพทย์แห่งแอฟริกาใต้นะครับก็ได้พูดถึงผู้ติดเชื้อ ไวรัสโควิดสายพันธุ์ใหม่โอไมครอนเนี่ยนะครับบอกว่าส่วนใหญ่มีอาการป่วยเพียงเล็กน้อย แต่ว่าผู้ป่วยที่ยังไม่ได้ฉีดวัคซีนมีอาการค่อนข้างรุนแรง
อื
นะฮะ
ม
ซึ่งคุณหมอคนนี้นะครับท่านก็รักษาผู้ติดเชื้อ โควิดสายพันธุ์โอไมครอนมาแล้วเนี่ยเจ็ดสิบคนนะครับแล้วก็บอกว่าผู้ป่วยส่วนใหญ่เนี่ยไม่รุนแรงนะครับอาการส่วนมากก็จะเป็นพวกปวดศีรษะปวดเมื่อยตามร่างกายแล้วก็เจ็บคอในช่วงสองสัปดาห์ที่ผ่านมา อาการป่วยที่เกิดจากเชื้อไวรัสโอไมครอนจะแตกต่างจากเชื้อไวรัสสายพันธุ์เดลต้านะครับซึ่ง <coughs> ขออภัยครับ ท่านบอกว่า ผู้ติดเชื้อไวรัสสายพันธุ์นี้ จะไม่สูญเสียการรับรู้กลิ่นและรสรวมทั้งไม่ต้องใช้ออกซิเจนสำหรับการช่วยหายใจในระยะนี้ด้วยนะครับแต่ว่าสถานการณ์อาจจะเปลี่ยนแปลงไปหากมีผู้ป่วยจำนวนเพิ่มมากขึ้นและยังบอกว่าเชื้อไวรัส สายพันธุ์นี้เนี่ยนะครับมักมีอาการที่กล้ามเนื้อมากกว่านะครับในขณะที่อาการป่วยของผู้ติดเชื้อไวรัสที่ ไม่ได้ฉีดวัคซีนนั้นจะย่ำแย่ลงเช่นเหนื่อยล้ารุนแรงและมีอาการอื่นที่รุนแรงกว่านะครับนี่ก็เป็นความต่างกันคือไม่ว่าจะสายพันธุ์ไหนนะคุณณัฐยา
ค่ะ
ฉีดกับไม่ฉีดเนี่ยต่างกันเลย
<chuckles> ใช่
นะ คนที่ฉีดวัคซีนถ้าเป็นโอไมครอนหรืออะไรก็แล้วแต่เนี่ยนะครับอย่างโอไมครอนล่าสุดเนี่ยนะคุณหมอที่ดูแลเขาเป็นคน ดูแล คนไข้กลุ่มแรกๆเลยที่พบในแอฟริกาใต้เนี่ยก็
ค่ะ
ไม่มีอะไรมากมายนะปวดหัวนิดหน่อยปวดเมื่อยตามร่างกายเจ็บคอนะครับอย่างข่าวบอกพอได้รับทานยาแล้วก็หายนะอย่าง
ค่ะ อืม
สองรายนั้นน่ะ ที่เมื่อกี้ทางสบคแถลงเนี่ยอาการก็ไม่หนักก็ให้ยาธรรมดาอะไรอย่างเงี้ยนะฮะ
ค่ะ